ใส่ถั่วว่ะ
ทีเด็ดทีเด็ดครับขาหมูใส่ถั่ว
ไอ้เหี้ย
ผมโคตรชอบ
จริงปะเนี่ย
พี่เอาจริงๆว่าร้านไหนมีถั่วผมก็ใส่หมดอ่ะ กินกับอะไรก็อร่อย
ปวดหัวเลย ขอตะเกียบกับช้อนหน่อย
อ่า
ขอบคุณครับ เฮ้ยเครื่องปรุง
สวัสดีครับ เอาไปพี่ โหอร่อยอ่ะชอบ พี่อีกพี่อีกพี่อีก กินข้าวยังพี่อีก อร่อยไหมอร่อยครับ
อุ้ย
บอกแล้วว่าอย่ามา
เฮ้ยจิมมี่พี่ซื้อรองเท้ามาใหม่ว่ะ
พี่แต่ผมแวะไปนิดนึงอะอะไรนะพี่
พี่ซื้อรองเท้ามาใหม่ว่ะอยากดูว่าเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้องโชว์พี่
สัจจะฮาเกิน
เออพี่อีกพรุ่งนี้ต้องถึงกี่โมงอ่ะผมลืมถามเลย ว่าจะไลน์หาอยู่โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ต้องได้สักตัวแล้ววะ
กินแซ่บไหมลูกแซ่บฮะ
ได้อยู่
เข้ามาพี่เข้ามา เฮ้ยอร่อย พี่เทรนทุกวันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
ทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ พี่ได้พักบ้างปะ
หยุดวันอาทิตย์ไปโบสถ์
เต็มวันเลยเหรอ จิมมี่ อิ่มแล้วก็อิ่มแล้ว เรียนเรื่องข้าวด่วนจริง โหตั้งโชว์ขนาดนี้
หมุนด้วย
อะไรใหม่ๆเนาะชีวิต อืมอร่อยอ่ะชอบ ไม่เคยค้นพบร้านนี้มาก่อนเลย อยู่ใกล้พี่ป่ะแถวเนี้ย
เอาโดอยู่นี้
จริงป่ะ
กูเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละไอ้เหี้ยขาหมูใส่ถั่ว นี่กินจริงใช่ไหมเนี่ย
กินไม่จริงพี่โยนทิ้ง
โอ้
แซ่บไหมแซ่บแซ่บ พี่รู้ว่าผมกินเหรอทุกอย่างเลย ผมชอบกินถั่วมากอะ
เชื่อเชื่อ
ชีวิตอะ
เอาถั่วกลับบ้านเปล่าๆ100ครับ เนี่ยขาหมูใส่ถั่ว
นี่มา
ไอ้เหี้ยไม่มีใครทำแล้ว
น่า อร่อยจริง ทุกคนไปลองทุกคนไปลอง มาม่านี่ไม่มีผลเลยเหรอพี่
ไม่มีผล
กินหมด
มีหมด
กินหมด ไม่สนลูกใคร
มีผลนะถ้าไม่มีไม่อร่อย